อันดับแรกให้ไปที่ news dot p w k dot a c dot t h จากนั้นให้ทำการเข้าสู่ระบบ โดยจะได้จากรหัสที่แจกให้ เมื่อกรอกข้อมูลครบเรียบร้อยแล้ว ให้กดเข้าระบบ จากนั้นรอสักครู่ จะมาอย่างหน้านี้สังเกตว่าก่อนที่จะเข้าสู่ระบบจะไม่มีเมนูเขียนบทความและข้อมูลสมาชิก จากนั้นให้เราเริ่มเขียนบทความ โดยตอนก่อนที่เราจะเขียนบทความให้เราศึกษาคู่มือการใช้งานนี้ก่อน จากนั้นกดไปที่เขียนบทความ เมื่อหลังจากศึกษาบทความเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ให้ตั้งชื่อเรื่อง โดยขั้นแรกที่จะให้ทำก็คือให้สร้างประวัติส่วนตัวก่อน ชื่อเรื่องให้ใส่รหัสประจำตัวนักเรียน จากนั้นให้ทำการพิมพ์ข้อความ จะสังเกตว่าในเครื่องมือนี้เหมือนกับการพิมพ์งานในโปรแกรม Microsoft Word แต่รูปนั้นให้หารูปมาใส่ โดยรูปจะหามาจากที่ไหนก็ได้ แต่ต้องเป็นรูปของตัวเอง โดยให้กดที่ปุ่มรูปภาพ กดที่เลือกไฟล์ตรงข้างล่างคำว่าอัปโหลด จากนั้นหารูปของตัวเองที่ต้องการ เมื่อเลือกได้แล้ว ให้กดเริ่มอัปโหลด จะสังเกตว่าถ้าอัปโหลดเสร็จแล้วจะมีไฟล์นี้อยู่ข้างในระบบแล้ว ให้กดเลือกที่รูปของตัวเอง จากนั้นกดปุ่มใส่ จากนั้นให้ทำการปรับขนาดภาพ เพื่อให้มีขนาดพอดี อย่างนี้ จากนั้นจัดภาพ ให้กรอกประวัติของตัวเองลงไปกรอกตั้งแต่ชื่อ นามสกุล โรงเรียน ชั้น เลขที่ รหัสประจำตัวนักเรียน วิชาที่ชอบ งานอดิเรก อาหารโปรด เบอร์โทรศัพท์ อีเมล เมื่อกรอกข้อมูลครบตามนี้แล้วให้จัดตัวหนังสือให้สวยงาม และค่อยทำการกดเลือก Section โดยก่อนที่จะทำการบันทึกนั้นเราจะต้องเลือก Section ก่อน ซึ่งในขั้นตอนนี้เราให้ทำประวัติส่วนตัว ให้เราเลือก Section ตรงนี้เลือกเป็นแนะนำตัว จากนั้นเราจึงกดปุ่มบันทึก เพื่อยืนยันการทำงาน ระบบจะบอกว่า item successfully saved เป็นการยืนยันว่าทำการบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ซึ่งข้อมูลก็จะปรากฏอยู่ในหน้านี้ จากนั้นให้เรากดปุ่มออกจากระบบ ทดลองอ่านบทความ นี้นะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบลักษณะนี้